หากินข้าวต้มเร็วๆ กินเบิดก่อนเด้นี่ ยังหิวข้าวอยู่นี่ <laughs> ละ ต้มต้ม อ้ำ
แกงเลย แกงกับหวาน
จังละ
โอ้ย เอามา
เอาให้ปู่ อันนี้ อ้ำ อ้ำ อ้ำก่อน มันหูหน่อยเว้ย อ้ำ อ้ำ มันสิบ่ได้อาบน้ำไหมบ่ มันกินข้าวต้ม อ่ะ สวัสดีจ้ะ อ่ะ สวัสดีจ้ะนะ สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะ บ่คือ บ่คือ อิหยังไงเต้ นี่หม่องนั่งกินเหล้าใหม่เด้นี่ กว้างขนาดอยู่รีสอร์ทนี่ เบิ่งบ่ อีหล่าย่างเล่นได้สามรอบ ดีจ้า สวัสดีจ้าก่อนเร็ว สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เล่นไพ่อีหยัง บ่ได้เล่นไพ่ ตีดัมมี่ซื่อ เว้าหยอก เว้าหยอก มันกินเบิดบ่นี่ หิวข้าวตัวนี่ หิวข้าว สวัสดีทุกคนครับผม เตรียมที่นอนให้นำ ไปคำตากล้ามื้ออื่น เออ นี่แหล้ว เดินนี่แหล้ว อ้ายเดินนี่แหล้ว มีเดินอยู่เนี่ย เออ นี่เห็นบ่ หลานบอกว่า นี่แหละ หม่องนี่ละ ว่าซั่น เออ พอใจบ่ แซ่บบ่ เอ้า มันบ่กินเลือดบ่ เอานี่ นี่ พี่ พี่ ยับมาพี่เร็วๆ พี่ เขาเจ้าจังเห็นนำเร็วๆ จ้า นี่จ้าดู <laughs> เอ้า อิหยัง จ้า โอ้ จ้า เดี๋ยวจ้าไหมดู จ้า จ้าไหมกันนะ จ้าไหมดู งานนี่คือเฮ็ดคือ เออ เริ่มเว้าเป็นแล้ว เริ่มเว้าเป็นแล้ว เริ่มสิคร้านเว้านำแล้วบัดทีนี้ อ้ำ อาบน้ำไหมซะเนาะ มื้อนี้อยู่พังโคน เว้ย
ข้ามบ่น้ำหมดแล้ว
ซ้ำกันกับบักโดนเนี่ย
รอแล้วแล้วคำว่าน้ำ
สวัสดีครับ แฮม เบาเบา วินโดว์ไปใส่ วินโดว์เข้าไปกินยำนำยายซ่าครับ ไปไลฟ์สดว่าซั่น น้องวิลล่าได้ข้าวต้มครับ ข้าวต้มตลาด นั่นเลยสิเอาลูกเจ้าของ เอาพร้อมเจ้าเลย โอ้ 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 ปูสาดให้ยัง
ยศ ยศ
เนี่ย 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 จะไปใกล้อะไร ว้าย ว้าย เนี่ย เดี๋ยว โย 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 เอาให้เบิ่ง ให้เบิ่งซื่อๆ ให้เบิ่งซื่อๆ จะไปจับ
ตีขอบไว้
เนี่ย
เดี๋ยวไฟว่าตีอ้อมไปว่ะ มันเลย
เอามาอ้ำนี่เร็ว โดนแล้วนี่เร็ว เห็นบ่ ละ มาอ้ำนี่เร็ว โอ้
ไปกินข้าว
แน่เนี่ย ผมเรียนเลย
มาน้ำพร้อมไหมล่ะ ว่าเดี๋ยวได้กิน
จะไม่ไปเล่นนำสาววังสามหมออีหลีติ บ่รู้คือกันครับ เห็นไกลว่าจะไปรับน้องวิลล่าบ่ อันนี้ก็บ่รู้คือกันครับ เห็นแต่ในสตอรี่ อันนี้ผมก็บ่รู้
เฮ้ย ได้ยังไง
ต้องกระสูบบ่ เลี้ยงหลานเก่ง
ดีแล้ว
กับพอเอาได้อยู่ครับ แต่ว่าให้อยู่นำเบิดมื้อก็บ่ได้คือกัน เพราะว่าเด็กน้อยต้องตามตลอดเนาะ เห็นบ่ครับ เห็นย่างจังซี่ก็ต้องเบิ่งตลอด ไปเร็ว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  อย่าไปใกล้หลาย มาอ้ำ มาอ้ำเร็ว
ไปเลย ไปเลย
อ้ำ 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 อ้ำ
กระนั้นเปียกกันนะ
อ้ำ อ้ำ อื่นนั่นน่ะเร็ว
เปียกด้วยดิ
นั่น นั่น โอ้โห บ่งัว บ่กลับเลย
นั่น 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 นั่น
มันสิตก
โอ้ย เดี๋ยวก็เสือ
อ้ำ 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 นี่ ตีน ตีขึ้น อิหยังขึ้น ตีขึ้นจังมันบ่ตกนะ
หาไม้ไผ่มาตี อันนี้เลย
โอ้ คนหน้าตาดีว่าซั่น โอ้ เอาข้าวต้มไปคำหนึ่งเลยครับ เอาข้าวต้มหลานไปคำหนึ่งเลย พ่อน้องไปไส อันนี้น่าจะไปถ่ายคลิปมั้งครับ มา อ้ำ อ๋อ ละ กินเบิดเด้นี่
ไปข้าวน้ำแฮมไปเลยเร็ว
มา อ้ำ อ้ำเนี่ย อ้ำ สะดุดนั่นแหล้ว ย่างอะมันก็พอเบรกได้อยู่ดอก อ้ำก่อน อ้ำก่อน อ้ำก่อน
มาแล้วจ้ะ
หยัง หยัง เออ ได้กินแล้วบ่
ได้เอายำมาอยู่บ่
บ่ เอาไปฝากพ่ออำ มึงคิดว่ายำอยู่นี่บ่ เอาไป ตามหายำ พี่โดมาแล้วครับ ตามหายำ มา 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 เออ เหยียบ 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 ยังเบิ่งปูบ่
ไป เฮ้ย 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 ย่าน ย่าน
ยังหลานเก่งค่ะ พ่อเอาได้ครับ พ่อเอาได้
เฮ้ย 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 เฮ้ย
อยู่กับคุณพ่อครับ อยู่กับปู่เพิ่น
เฮ้ย
ไอ้สาได้ปูมา
ไป
ฮะ
ไป
เบิ่ง เบิ่งเพิ่นหยอกปู
เฮ้ย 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 เฮ้ย
อิหยัง อุ้ย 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 ปูนาคากี เอ้า อ้ำก่อน อ้ำก่อน อ้ำ ปูนาครับ ไม่หยัง ไม่หยัง เอา ย่าน ย่าน ย่านบ่ อ้ำก่อน อ้ำ
มันฮ้อน เอาไป เอาไปแฮม มันฮ้อน มันฮ้อน ไหลมาบ่ายเริ่มฮ้อนได้หมด
มา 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 เอาพี่เบียร์มาเบิ่งพี่ตะปูเร็ว เอาเบิ่งปูพี่ พี่ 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 เอาพี่ อุ้ย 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย เพื่อนเพื่อนหยอกปูอุ้ยอุ้ย ไอ้หลังซะเด้อ นี่ครับ เพิ่นเฮ็ดไว้ให้หลานเพิ่นย่างเลาะนำหมู่นี้เดี๋ยวเพิ่นจะเอามาแนวมาตีนำหมู่นี้ครับ อันนี้ก็จะเฮ็ดข้าวแลงกินกันนะครับ ระวังปูหนีบเพิ่นก็สิบ่กล้าจกดอกครับเพิ่นยังเชิงอยู่ แต่ว่าคันจกก็บ่เหลือแหละ อย่าไปจกเด้อขอร้องหลายๆสิหนีบ เอา อำ อำอีก เอ้าบ่เคยเห็นปูเอ้าเอ้าเอ้าอย่าจกเด็ดขาดเด็ดขาดเลย จกน่ะงับ งับ อีปูงับ อยากบ่ นั่นนั่นเริ่มแล้วเริ่มแล้ว หยุด บ่ได้บ่ได้ วินโดว์เข้าห้องครับตามหายำบ่พอ มันก็วินนั่นตัวเฮ็ดจังซั่น มันก็วินนั่นตัว หืมหืม ถือเลขเท่าไหร่ติ พอได้ใส่หนียายสาครับติดหนียายสา ทำอะไร พ่อมันมาจะต้มปลาปนต้มแล้วบ่ อืม อย่าโจกเด้ออย่า <laughs> ฮึฮึฮึเหมือนกันต้มไว้ แน่แน่แน่จะจก ฝนตกบ่บ่ครับเริ่มออกแล้วครับพายุเริ่มออกแล้ว มื้อนี้ก็ครึ้มอยู่ตกลิ่นลิ่น ถือแทบบ่จะเอิ้นว่าตกดอกครับลิ่นแบบ ถามมันดูมันมาแต่ไส ถามมันดูปูมันมาแต่ไสเนี่ย ถามมัน อะไร มึง อ้ำ อ้ำก่อน อิ่มแล้วบ่เนี่ย มันก็จะอิ่มแล้วเนี่ย โอ้โหโหโหอย่าไปขวมมันมันก็ไต่หนีนะตัวไผสิไปจับทันปูหลายปะเนี่ย ไอ้ใหม่ไปไหนครับอันนี้ก็บ่รู้คือกันนะครับบัดทีนี้ น่าจะไปถ่ายคลิปนะครับ พี่ดูน้องใหม่ทุกวันเลยครับผม วิลล่าผู้ไม่เคยกลัวอะไร <laughs> แม่นครับ ลุยเบิด พุ่น พุ่น ไอ้โดไปแล้วพุ่น สายแว้น มาเด้อ มาเด้อ เด้อ เด้อ มา ข้าวต้มนี่ เอา ต้ม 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 อ้ำก่อน เอา พอบ่ได้ต้มปลาไปตัวนี้ครับ ทุกคนได้หยังกินข้าวแลงเนาะครับ ทางนี้ก็ต้มปลาค่อ ต้มปลาค่อป่น ต้มป่นปลาค่อ อ้ำ อ้ำ เอาแมง แมง ย่างมาทางพี้มา ย่างมาทางพี้มา มา ย่างมาทางพี้มา แมงบ่ วิลล่ากินข้าวกับอะไร ข้าวต้มครับ ของโปรด ข้าวต้ม แซ่บบ่ละ ได้การอยู่เด้ครับ นั่น อีกแนวหนึ่ง มักจกข้าวเหนียวเนี่ย อะ หยุด มันฮ้อน อะ จกเบิ่งดู มันสิได้ฮู้ เอา จกเบิ่งดู จกเบิ่ง <coughs> ปิดไว้ ปิดไว้ อุ้ย มันอืดลืดโลด คำบักใหญ่หนึ่ง บ่ใส่แล้ว มันบ่ใส่แล้ว มันอืดลืดโลด บ่แม่นแล้ว บ่ฮ้อนเลย ไม่ใส่แล้วแม่ ไปเบิ่งปูพี่ เร็วๆๆๆๆ เร็วๆๆๆๆ กินข้าวเหนียวคำบักใหญ่ลืดโลดวันนี้ ช่วยใหม่ๆก็บ่ฮ้อนวันนี้ โอ้ เอา เอา เป็นกำลัง น้องกำลังน่ารักเลย แม่นครับ กำลังหัดเว้า มาแจ๊ะ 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 จับปูใส่กระด้งเวลา อ่ะ เดี๋ยว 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 โน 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 โนวี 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 อย่า บ้า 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 บ่ได้ บ้า โน โน บอกภาษาอังกฤษนะ โน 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 บ้า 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 บ่ บ่ เทบ่ได้ เทบ่ได้ อ้าว จังไหนเดี๋ยวนี้ เอา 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 โย โย เอา โย โย เอา เบิ่ง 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 เบิ่งหน้าเจ้าของด้วยนี่ เปื้อนบ่นี่ กินข้าวเปื้อนบ่นี่ เปื้อนบ่นี่ อีกจะคำหนึ่ง อีกคำหนึ่งเร็ว คำหนึ่ง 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 อ้ำ อ้ำ อ้ำก่อน อ้ำ เหมือนอยากข้าวเหนียวบ่ อันบ่ครับน้องวิลามักกินข้าวเหนียวเป็นคำนะครับ แล้วบัดทีนี้มันก็สิ เออ ครับ ถ่ายยาก อ๋อ อ้ำ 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 อย่าขวำ อย่าขวำ ขอร้องหลายๆ หยอกปูครับ ตอนนี้หยอกปูอยู่ อย่าจก อย่าจก อย่าคว่ำ อย่าดื้อ อย่ามึน ยูโน อ่านคอมเมนต์นี่ มาอ่านคอมเมนต์นี่เร็วๆ อ้าว อยากเห็นไอ้มีลูกคงน่ารักนะ เด็กน้อยครับ มีความน่ารักใสๆ ครับ ทุกคนครับ ว้า ข้าวต้มเปื้อน ว้าว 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 อ้าว วิลล่าว่า <laughs> อ้าว อาจารย์เพิ่นมาครับ ปูสิหนีบหลานครับ <laughs> แต่ก็ยังนั่งเฝ้าอยู่ครับเนี่ย แต่เพิ่นนี่ความครับ เพิ่นมักความ เพิ่นสิความเนี่ย นี่ เพิ่นสิความตัว ให้วิลล่าพูดว่าเบิ้ลหน่อยดิ วิลล่า เบิ้ล เบิ้ล ลองเว้าดู เบิ้ล เบิ้ล ลองเว้าดู เว้านับ เบิ้ล บ่มีครับ บ่มีเสียงตอบรับ ถ้าแม่ไก่ไปรับน้องไปอยู่ด้วย จะว่าอย่างไรบ้างครับแม่ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ขออนุญาต ผมตอบบ่ได้คือกัน เพราะว่าผมบ่แม่นพ่อแม่นแม่ของน้องเนาะครับ ผมเป็นแค่ เป็นหยังล่ะ เป็นอาว เป็นอา ครับผม เฮาก็ดูแลได้เท่าที่ดูแล เวลาเริ่มพูดแล้ว จอบฟังเบิ่งบอก <laughs> ยัง เบิ่งบอกเลขเลย เว้าเก่ง เลขออกตัวใด เวลา เลขออกตัวใด ฮะ เอา เลขออกตัวใด ฮะ เลขออกตัวใดเกาะ ฮะ โอ้โห กูต้องหมุนนำมึงมันวันนี้ ฮะ โอ้ย บอกไม่ฟังก็ปล่อยให้หนีบเลยจะได้เข็ด <laughs> บ่ได้หรอกครับ ต้องดูแล ต้องหนีบก็ไห้แล้วครับ มันหนีบมันสิบ่ปล่อยแล้วครับ มันสิเลือดออกนั่นแหละ สิได้บอกเลขง่ายบ่นี่ มาย่างอ้อมอีหยังเนี่ย เร็วๆ เร็วๆ มาบอกเลขเร็วๆ ก่อนปิดไลฟ์ ก่อนปิดไลฟ์ อ้าวจังได๋เดี๋ยวนี้ เร็วๆ ถ้าบอกเลข ฮะ ตัวไหนก็ ตัวไหน ฮะ <laughs> ตัวไหน เอามาไหม 89บ่ แม่นบ่ โอ้ ผู้ใดได้ยินว่าจังได๋ก็ฟังเอาครับ ตัวไหนก็เอาอีกเทื่อนึง ฮะ โอ้ย บอกคำเดียวไผสิไปฟังออกเนาะ <laughs> โอ้ เวียนหัวแล้วครับบัดนี้ <laughs> มันเวียนหัว เซาเถาะ เอาเข้าไป พอดี เอา ว้าว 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 เออ มีหยังก่อนนะ อิหยังก่อ เร็วๆ เร็วๆ ชัดๆ เวลา อิหยังก่อ ฮะ อิหยังก่อ อิหยังก่อ เลขตัวใด เลขตัวใดก่อ เลขตัวใด ฮะ ตัวใดก่อนนะ ฮะ <laughs> ฟังเอาเลยครับ ผู้ใดได้ตัวใดก็ซื้อเลย แต่ว่าวิลล่าอยากแม่นอยู่เด้อครับ คลิปก่อนเห็นบ่ครับ ที่ไปถ่ายที่บ้านนั่นนะ ที่วินโดว์ถ่ายอะ ไปจับทะเบียนรถ 73 731 บ่ ออก 72 เออ บ้า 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 แต่ว่าผม งวดเมื่อกี้ผมฝันว่าผมได้ปลาครับ ปลาลอยมาหาเลย เขาเจ้าบอกว่า 8 ได้ 8 ผมก็หาตัวใส่เลย 83 คิดเอาเองนะครับ 83 ถืกเสย ปากเต็งเอียวนี่แฮม มันจะใส่อีกบาดนี่ ไอ้โจ อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่นี่ มา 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 ขอบคุณครับ ไอแฮมเลี้ยงหลานเก่ง ขอบคุณครับผม สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดี วิลล่าน่ารัก อ้าว โย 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 อ้าว ทำอะไรครับ ป้อนข้าวต้มหลานครับ แล้วก็เฮ็ดแนวกินก็พอครับ กินแล้วบ่ครับไอแฮม ท่านได้กินครับผม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโจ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 ไก่ตีทั้ง ของชัยบ่ไอแฮมเคยมาตีไก่ทางของชัยบ่ ยังครับผมยังบ่ทันเราออกไปนอก แถวๆกาฬสินธุ์เลยครับ อยู่แต่น้ำมันนี่แหละครับไก่บ่ทันละนี่ครับไก่ไหมครับช่วงนี้ไก่ไหม ได้สดนานๆแฮมอยากดูน้องวิลล่า นี่เลยครับ ต้องป้อนข้าวต้มครับป้อนข้าวต้มแล้วก็ต้องเห็นน้ำกินครับ นี่ก็โอ้20กว่านาทีแล้วตัวนี้ สู้ๆครับฮะ แฮมอีหยังเนี่ย เซียวบ่เดี๋ยวนี้ว่ามันเซียวได้นี่ อ่ะมาอ่ะ อ่ะ คำใหญ่ๆโหลดคำปุ่มๆโหลด ปลากระแปดน้ำกันหนึ่งครับ ถ้าแม่นตีดีๆนี่โคตรแม่นเลยนะครับ อันพอดีว่าผมฟาดปลาบักหลายเทือ มันบ่ตายครับแต่ว่ามันโดดมาหาเลยครับปลาคอโตประมาณซ้ำแขนนี่นะครับโดดมาหาซื่อๆเลยในฝันบ่รู้ว่าไปได้จังไดรู้ได้ว่า ป่ามันโดดปลาคอโดดมาโตไงแล้วครับโดดมาหาซื่อๆนี่มาแบบเร็วแล้วก็ไปผมก็นำไป ผมบอกคอนฟาดเทื่อแรกบ่ตาย เทื่อที่สองบ่ตายเลือดสะอยู่เลยครับแต่ว่าบ่ตายฟาดประมาณ3เทื่อแต่ว่าผมบ่ได้ตีว่า8-3ผมคิดว่าเอ้าตายยากตายซ่าตายยากตายซ่าเลยประมาณ3ตายยากตายซ่าซ่า3ผมก็ไล่ไป ซื้อเลขตัวเดียวถือเสียครับ กินข้าวยังครับนี่ ป้อนข้าวลานก่อนครับ ต้องป้อนข้าวก่อน ตาลไปใส่ครับ ขายของครับผมขายของ คือบอกไปหายายซ่าเพิ่งไปเอาเนื้อกินมาครับเพิ่งไปเอาเนื้อกินมาแต่บ้านนะครับ โอ้ย โอ้ยเฮียเปื้อน น้องมิลาเปื้อนแล้วครับ ต้องขออนุญาตหยุดการไลฟ์สดเพียงส่ำนี้เพราะว่าตอนนี้ เละแล้วครับ ไว้เจอกันไลฟ์สดข้างหน้าครับผม เดี๋ยวขออนุญาตหลายๆ เอาเปื้อนแล้วเปื้อนแล้วไปแล้วครับผม มึงกันนะ